ดูดูดูแกให้ล่ะแกแกให้จริงครับผมเชื่อว่าแกให้จริงน้องบ้าวดังไหมมาหน้าหรือไม่ ไหนพี่ลินดังไหมอ่านี่ก้องไก่นี่ก้องพี่ลินเหรอ หมอช้างเหยียบ หมูเหยียบมาแล้วก็ปลานิลโอ้ยปีปลากดการกลมพึ่งที่ ทุกคนอุ้ยปลาฉลาดด้วยทุกคนเยอะมากตอนนี้ที่สะพานเขาชันน้ำนองทุกคนทอดแหได้ครับกระแสน้ำอ่ะไหลอยู่แล้วปลามันก็จะมาตามกระแสน้ำปลานิล
ก็เขาไม่ซื้ออ่ะมัน
ปลาโสด
มันมาเร่งเหรอ
หมอช้างเหยียบหรือปลาตับปลากดปลากดปลากดเห็นไหม
เฮ้ยมาโทรได้อยู่แล้ว
ที่เดี๋ยวตะกี้เอา
ผมทำไม่เป็น
นี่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 กัปตันนิกหรือว่าพี่ลูครับจะทำการทอดแหทุกคนเอาลงเลยอ๋อลืมเอาเจน้ำ อ่ะลึกกันแน่นี่
เอาเรื่องไปหน้าแล้วก็เอาเรื่องว่าหลังเอาเรื่องไปหน้าอีกที
กัปตันนิกเอาจัดไปหนึ่งสองสามฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหน้าเรื่องไปหลังเรื่องไป
ปั๊ม น้อยไปเป็นจุดอยู่เลย
เออไอ้ไป
มันกดบ้านเองเลย
อ่าโดจริงชะโดครับชะโดชะโดชะโดกัปตันนิกกัปตันนิกกัปตันนิกยุดยุดลงมา
มันยุดเลยของกู
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูปลาชะโดก่อนนะ โอ้ อ่าทอดแหในรอบกี่ปีวะ ห้าร้อยปีเลยเหรอ เฮ้แกย่าอีตายเลยลูกกี่ซอกนี่
แวด
อ๋อ
ตามกับเรือเลยเรือที่แวดชอบ
นี่มันขายให้สิบเอ็ดซอกกันเหรอ
มา
ทุกคนอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะผมไม่เคยนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่เก่งด้วยครับทุกคน
ทำให้เจ้าอี
ลองดูว่าว่าบานไหมนะถ้าทอดบานก็ก็คือโอเคแล้ว
บาดเบอ
อืมจำได้ว่าเคยเห็นพ่อแกแกทอดนะ
โจรกันเลย
สามส่วน
ยับลงไปเลยกอย
ถึงนี่ถ้าทอดถ้าทอดรวมหัวมันนะแต่เดี๋ยว
ลงไปเลยลงไปเลย
อะ
ลงไปเลย
นักก็ของกูเลยก่อนมึงไม่บ้านวันนี้เหยียดวัวอย่างเดียวพี่น้อง
ตายไปหัวคอย อดลาว หัวเมียกูจองไว้แล้ว
เอาเอาเอาพอแล้วก็
มา
วันนี้วันนี้วันหยุดทุกคนมาหาปลาทุกคน
มึงอย่ากดไอ้ทันแรงก่อน
ปลาตาลับนี่ปลาเร็ว นี่ค่อยคุ้มเพลเละ สามตัวมึงกี่เล่คุ้ม ได้เมมันเลยนี่ โอ้
สามตัวเลยทีเดียว
ได้สามตัวทีนี้
ครับ
จับดีๆนะลุดนะ
เขาเรียกว่าหมอช้างเหยียบครับ
โอ้
แต่บ้านเราเขาเรียกว่าปลากระตรับ
ดินมันจ่ายกว่าแกมัน เจ็บ
ได้ได้แล้วครับได้กลับบ้านอีกแล้ว <laughs> พี่ลินให้มาขอบคุณมากนะครับพี่ลินเยอะแยะเลยครับเห็นไหม เดี๋ยวเอาไปให้แม่ทำ คมไม่เปิดรังที่ห้าน้องเบ้า